เกินไป
ไปไหนวะ
เกินไปพี่โอ้โห โอ้โห
pjy Gamer เสนอตอนปลาไหลบวกธนูตีเร็วเท่ากับไม่โกงแต่มันสุดๆให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง โดด
มันจะโดดไหม
จงโดดไปซะ
โดดได้ไหม
โดดแล้วทำไมไม่กลับบ้าน
เฮ้ย รับเลยได้
อันติกูไม่พร้อมว่ะไม่ค่อยอยากลึกโอเคถ้าซาต้าไม่มาก็
กลางให้กลาง
ได้อยู่
กลางอยู่กลางจริงเลยนะ
เอออันตินานจังว่าคูดาว ขอแบบเรียวมะได้ไหมห้าวิอย่างเงี้ย ตีแม่งอย่างเถื่อนเลย
กากไปเทน เอ้าถ่ายให้สาม
ออกออกแล้วก็จะไปต่อล็อกลมมันเคาะประตูอยู่นอกนอกนอก
อุ้ยสวยจัด เออ
นี่ถ้าวันแฟดปุ๊บเขาเอาเทนกูไปแข่งก็แบบ ทารอนเขาไม่ชนะ
เออ ว่าแหละ
<laughs> เกินไป
ไปไหนวะ
เกินไปพี่โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไฟไฟไฟกันให้กันให้โอ้โหสุดเกิน
แพทดีแพทนี้มันดีอย่างนี้นี่แหละ ถ้าเราออกนอกป้อมปุ๊บที่มันสแต็กมาทั้งหมด หาย ขึ้น เฮียวงะเลยละกัน เอาแบบ แบบฟาดมันๆเลยเกมเนี้ย ความแรงไม่ต้องขอแบบมันๆ
นี่มันแบบมังกรนี่ป้อมบนแตกที
Your tower.
โอ้ยเจ็บ อย่า เฮ้ยมันแค้น แค้นเหรอ
ว่าใครจะตาม
อ๋ออ๋อมันตัดเลือดกูเหรอไม่ดูดไม่ขึ้นเลยวะ
ยัง
ซาต้าไม่มีดูดเลือดปะ
ไหลโหดเกินนน
ไม่มีดูดเลือดทำไมมันทำไมกูดูดเลือดไม่ขึ้นวะอ๋อกูตีเบาเข้าใจแล้ว
โอเค
หรือเปล่าวะไม่เกี่ยวนี่ว่าไม่เกี่ยวเว้ย เกี่ยวก่อนมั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 นดูดเลือดตาม attack ตัวเอง อุ้ยอะไรอะ ทำไมเป็นงั้นอะ
ฉันเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าทำไมเพื่อนแตก
เฮ้ยโห flicker ถ้างั้นน่ะ ฟาดอย่างมัน <laughs> ฟาดอย่างมันถึงแม้จะไม่แรงก็ตาม แต่มันจัด
เอาว่าเอาว่าเดี๋ยวชงให้ อ่ะมึงไม่อยู่นี่หว่า
มากูมากูมากูมา
มึงหนีมา
อ้าวเตียวเซียน โดนกูละ
เป็นอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละไม่ต้องโดน
กูเล่นเป็นเสื้อกางเกงวะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ได้วะนิก
ไม่ได้ถอยก่อน
เคาะช่วยมึงได้ กูคงยืนไม่ได้ เออเออมาเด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  มาเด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 กามาริ
เอ้า จะตายแล้วนะเว้ย
เดกามาริ กามาริ
แต่มึง
ความแรงไม่ต้องอ่ะขอแบบซอยยิกยิก ขอแบบซอยยิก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 ว้าวไปแล้วจ้า อยู่ชัดดาวเลยเหรอมันไปฆ่าใครมาวะ <laughs> ความแรงนี่เรียกว่า ไม่มีเลยก็ว่าได้ อะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ อ่าได้ The Aegis แล้ว ถ้าถามว่าทำไมผมรีบขึ้น The Aegis นะครับทั้งๆที่ damage ยังไม่แรงเพราะว่า ผมรู้ตัวว่าผมจะล้วงสลิมไม่ได้นะเราต้องมี The Aegis ทำให้สลิมมัน slow นิดนึงจะได้ล้วงง่ายๆนะครับเดี๋ยวชิ้นต่อไปผมออกอันนี้ละ คูล่ามาสะ เราถึงจะมี damage มันจะไปมี damage ตอนนั้น นะฮะ มา พร้อมลุยละ เตียวเซียนไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนฉันจะตามเธอไป เตียวเซียนเธอมาช่วยเพื่อนเร็วเตียวเซียน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนืดอะไรวะโอ้ย
เตียวเนี่ย ให้โลดเตียวหายให้หน่อยดิ
เธอลองแหลมให้ฉันดูหน่อยสิเตียว
เอาเอาไปไปปาปา
โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
ให้ให้อีเตียวมันไอ้นี่หน่อยดิ ให้โลมันหายอะ
โอ้ย ไม่ไหววะ
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าวโอ้โธ่มึงหลอกกู
ล่างมา เฮ้ยคนละ
มึงหลอกกู
我们不一样
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
คนละ
มึงหลอกกู ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันเจอกันบ๊ายบาย เตียวเตียวอยู่ไหนเตียว ซาต้าไม่อยากได้อยากได้เตียว อ่าเตียว เครื่องกรองน้ำต้องเตียวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเตียวไปไหนเลยจ้าเอ้าไปไหนเลยจ้าน้อง เฮ้ยอย่าโอ้
ยังไม่ตายอีกเหรอ
เฮ้ย นิกนิกนิกกูไม่ไหวกูไม่ไหวนิก
ก็ถอยไปดิกูอันนี้กูมาโซนให้
ถอยมาถอยมา
แล้วกูโดนเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลิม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 
ซาต้า
เชี่ยแตกโอ้โหป้อมแตก บวกดินิกบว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 ก เฮ้ยกูโดนอะไรแรงจังเลยอ่ะ
ซาต้าซาต้ามันตัดเลือดแล้ว
เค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  เคยังฟาดอยู่ ใจเย็นก็ได้นะช็อตเนี้ย
อืม
สวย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  ตีสดงดเชื่อเบื่อทวงตีสดงดเชื่อเบื่อทวง โชโล่โชโล่ ถามทางไหม อย่าเลยครับผมกลัวเกมพลิก จบได้จบ จบได้จบ เฮ้ย ลงไปแล้ว อะไรนะ เจ้าชายอะไรปะเจ้าหญิงอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ยปลาไหลเตียวเซียนเนี่ยคู่เดิมเลยเนี่ย ไม่แต่จริงๆผมผมมาอยากเล่นปลาไหลอยู่แล้วเกมเนี้ยแล้วเขาหยิบเตียวมาพอดีก็ยังสนุกอยู่นะเพลินเพลินเพลินแล้วก็เตียวเซียนก็ <laughs> ตายแบบเพลินเพลิน เหมือนเดิม